ถึงควรเลิกใช้ฟอนต์ Angsana เก่า ฟอนต์ Angsana ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือ ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าเปรียบเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คงจะเป็น Windows รุ่น สามจุดหนึ่ง หรือรุ่นที่หลังจาก เอ็ม เอส ดอส ประมาณ หนึ่งถึงสอง รุ่น แผงและมีลิขสิทธิ์ ฟอนต์ Angsana เป็นฟอนต์ที่แถมมากับ Microsoft Office ซึ่งถ้าหากว่า Office ของเรานั้นไม่ถูกลิขสิทธิ์ ฟอนต์ก็จะถูกเป็นฟอนต์ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งราคาของฟอนต์ Angsana ณ ปัจจุบันก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญสหรัฐ หรือ ห้าพันเก้าร้อย บาทไทย แล้วถ้าไม่ใช้ฟอนต์ Angsana เราจะใช้ฟอนต์อะไรดี ปัจจุบันรัฐบาลได้ประกาศให้ใช้ฟอนต์ไทยสารบรรณนิว เป็นฟอนต์แห่งชาติและฟอนต์มาตรฐานของเอกสารทางราชการ ซึ่งฟอนต์ไทยสารบรรณนิวนั้นเป็นฟอนต์ฟรี และใช้สัญญาอนุญาต จี พี แอล ประเภทฟอนต์ และตัวฟอนต์ไทยสารบรรณนิวนี้เราสามารถสังเกตได้จากเอกสารทางราชการในปัจจุบัน เมื่อเปรียบเทียบฟอนต์ Angsana New กับฟอนต์ Adobe Garamond Pro ในขนาด ยี่สิบ point เท่ากัน จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าฟอนต์ Garamond Pro มี hinting ที่ดีกว่า มีขนาดที่ใหญ่กว่าฟอนต์ Angsana New ซึ่งเป็นการที่ฟอนต์ Angsana New มาปรับเป็นภาษาไทย และไม่สามารถทำให้ได้เหมือน Adobe Garamond Pro อย่างแท้จริง เมื่อเทียบกันตัวอักษรต่อตัวอักษรจะเห็นได้เลยว่าต้องใช้ฟอนต์ Angsana New ขนาด ห้าสิบสี่ point ถึงจะเทียบได้เท่ากับฟอนต์ Adobe Garamond ขนาด สี่สิบแปด point เมื่อเปรียบเทียบฟอนต์ Angsana New กับฟอนต์ทางราชการอย่างไทยสารบรรณนิวจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าฟอนต์ไทยสารบรรณนิวจะค่อนข้างใหญ่กว่าเล็กน้อย เมื่อใช้ขนาด ยี่สิบสี่ point เท่ากัน และฟอนต์ไทยสารบรรณนิวจะมี hinting หรือการเดาคำเมื่อมองไกลๆได้ดีกว่าฟอนต์ Angsana New เพราะฟอนต์ไทยสารบรรณนิวเป็นฟอนต์ประเภทโมเดิร์นซึ่งไม่มีความหนาในส่วนต่างๆของตัวอักษรอย่างฟอนต์ Angsana New เมื่อเปรียบเทียบฟอนต์ Angsana New กับฟอนต์ไทยสารบรรณนิวในภาษาไทยแล้ว จะเห็นได้ว่าขนาดตัวอักษรความสูงของตัวอักษรนั้นเท่ากันเกือบทุกประการ และ hinting ของฟอนต์ไทยสารบรรณนิวก็ยังดีกว่าฟอนต์ Angsana New เมื่อเปรียบเทียบกันในขนาด ยี่สิบสี่ point อย่างเห็นได้ชัด เมื่อเปรียบเทียบกันอย่างตัวต่อตัวจะเห็นได้ว่าแทบทุกตัวอักษรนั้นมีขนาดใกล้เคียงกันมาก ความสูงเกือบเท่ากัน และ hinting ของฟอนต์ไทยสารบรรณนิวเมื่อเปรียบเทียบที่ ห้าสิบสี่ point ยังดีกว่า